สวัสดีครับมอส Microsoft นะครับกลับมาเจอกันตอนที่ 3 แล้ว วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของวิดีโอบ้างนะครับแรกสุดเลยตอน 1 เราคุยเรื่องของการหาไอเดียหาข้อความอะไรต่างๆเนาะอันที่ 2 เราคุยเรื่องของรูปภาพนะครับเราคุยเรื่องของเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเข้าโหมดของวิดีโอบ้างว่า AI เข้ามาช่วยอะไรในวิดีโอตรงส่วนนี้บ้างนะครับจริงๆตัวที่มอสอยากให้ทุกคนได้รู้จักกันเลยเนี่ยมันคือ Product ของ Microsoft ตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้ฟรี ชื่อว่า Clipchamp นะครับตัวมันเองเนี่ยดั้งเดิมเลยอะครับมันเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับแต่ว่ายุคหลังๆนะครับเราเริ่มมีการเอาเทคโนโลยี AI นะครับหลายๆตัวเลยเข้าไปแทรกอยู่ข้างในนะครับตัว Clipchamp ตัวนี้เองเนี่ยจริงๆผมให้ทุกคนลองเข้าไปที่ Clipchamp นะครับมีวิดีโอคลิปเนาะกับแชมเปี้ยนรวมกันเลยกลายเป็น clipchamp.com นะครับถ้าเกิดใครชอบภาษาไทยกด /th นิดนึงนะครับมันจะมีภาษาไทยขึ้นมาอธิบายให้เราฟังว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดพร้อมใช้งานเลยนะครับกดที่มุมขวาบนนะครับลงชื่อเข้าใช้งานนะครับเหมือนกับตัว 2 อันแรกเลยนะครับลงชื่อด้วยอีเมลของ Microsoft ตัวเมลฟรีก็ได้นะครับเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยอันนี้คือหน้าตาเบื้องต้นก่อนเข้าไปมันเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอต้องบอกไปก่อนว่าเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายและฟรีด้วยนะครับเรา มีฟังก์ชันพื้นฐานทั้งหมดนะครับที่โปรแกรมตัดต่อวิดีโอพื้นฐานเขามีกันนะครับมีการตัดการแทรกโยกย้ายไปมาเรียงเป็นไทม์ไลน์พื้นฐานมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยมอจะมาแนะนำวิธีการใช้งานที่เป็นส่วนของ AI อย่างเดียวก่อน นะครับตัวเนี้ย ที่คาดหวังได้นะครับมอสพามารู้จักก่อนเลยมันคือความสามารถในการทำซับไตเติลสมมุติเรามีวิดีโออะครับเป็นภาษาไทยก็ได้อังกฤษก็ได้นะครับเราสามารถให้เขาอะครับช่วยสร้างซับไตเติลแบบอัตโนมัติ แล้วก็ระบุเข้าไปในวิดีโอเลยแบบตรงเป๊ะตรงเวลานะครับสามารถทำได้เลยนะครับอันเนี้ยใช้งานได้หลายภาษามากเป็นหลายสิบภาษาเลยนะครับ อันนี้นอกจากเปลี่ยนจากเสียงในวิดีโอให้กลายเป็นซับไตเติลได้แล้วนะครับมันยังมีความสามารถในการเปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นเสียงได้ด้วยเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับมันมีหลายภาษาหลายสำเนียงด้วยนะครับมีหลายเพศนะครับอยากได้เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงต่างๆสามารถลองกดดูได้ นะครับ สมัยนี้นะครับมีอีกประเด็นหนึ่งคือ เวลาเราทำสื่อวิดีโอครับ มันจะมีสื่อแนวนอนเนาะลง Facebook ลง YouTube นะครับแล้วมันก็จะมี TikTok มี Instagram ที่เป็นแนวตั้งนะครับเรามีตัวช่วยเนาะในการเปลี่ยนเนาะจากวิดีโอแนวตั้งเป็นแนวนอนทำยังไงให้มันปรับได้ง่ายๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยสร้างใหม่หลายๆครั้งในการโปรโมทนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวช่วยนะครับ จริงๆถ้าเกิดใคร ใครต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นคนพูดนะครับ เรามีแม้กระทั่งโค้ชที่ช่วยแนะนำว่าเราเนี่ยพูดได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอาไปลองใช้งานกันต่อได้ นะครับ นี่ ตัวแรกสุดเลยที่อยากจะพามาได้ลองเล่นกัน จริงๆ ตัวนี้มอสแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อความสะดวกในการนำเสนอนะครับ ตัว AI ตัวนี้ชื่อว่า Auto Compose นะครับ เราเนี่ยอยากจะสร้างสื่อวิดีโอนะครับ แต่ตอนเริ่มสุดเลยเนี่ยคือตัดต่อก็ไม่ค่อยคล่องนะครับ เราใช้งานไม่ค่อยเก่งเนาะ เรามีรูปภาพแล้ว เรามีวิดีโอ footage ที่ไปเดินเดินถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะโยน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 แล้วถ่ายเป็นวิดีโอให้เราเลยได้ไหมนะครับ ตัวเนี้ยทำได้นะครับ ไอ้เจ้า Auto Compose อะครับ มันคือ Product ตัวนั้นที่โยนเกี่ยวกับรูปภาพวิดีโอไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปสร้างเป็นวิดีโอขึ้นมาให้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วใน clipchamp.com นะครับล็อกอินเรียบร้อย อันนี้จะเป็นหน้าตาแรกที่ทุกคนจะได้เห็นนะครับ มันจะมีอยู่หลาย ๆ ปุ่มให้ทุกคนได้ลองใช้งานเลยนะครับ มันจะมีฟีเจอร์เนาะที่เป็นพื้นฐานในการทำวิดีโอในการตัดวิดีโอ การบันทึกวิดีโอนะครับอะไรต่างๆ แต่ว่ามอสลองให้ทุกคนมาลองดูตัวนี้ create a video with AI เรามาลองสร้างวิดีโอจาก AI ก่อนดีกว่านะครับ เริ่มแรกสุดเลยเขาก็อยากรู้ว่าเราจะเอา ต้นฉบับเนาะมาจากไหนนะครับ ก็เอารูปเข้ามาใส่ เอาวิดีโอเข้ามาใส่ เอาอะไรเข้ามาใส่ก็ได้นะครับ ตามที่เราอยากจะให้เลยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับเขามีให้เราเลือกสไตล์ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ผมลองใส่รูปเข้าไปสัก 10 กว่ารูปนะครับ ใส่สไตล์เข้าไปนะครับมันมีให้เราเลือกก็ชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนสดใสแค่ไหน จริงจังแค่ไหนก็ลองกดเลือกดูได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นความยาวแล้วก็โหมดเนาะเราอาจจะบอกว่าอยากได้เป็นแนวนอน เอาแบบลง TikTok ได้หรือว่าอะไรต่างๆ มันมีกำหนด 30 วินาทีหนึ่งหรือว่าจะเอาความยาวแบบเต็มๆ ก็เลือกได้นะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ อันนี้ผมลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะมันก็preview ให้มอสดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ใส่รูปเข้าไป มันก็สร้างเป็นวิดีโอขึ้นมาให้ นะครับ นี่อันนี้ทำเป็นแนวตั้งนะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับเอารูปเดิมเข้ามาปรับเป็นแนวตั้งรูปผมอาจจะเป็นแนวนอนอยู่ มันก็จะพยายามปรับให้มันเหมาะสมกับแนวตั้งนะครับ นี่เสร็จแล้วเนี่ยมอแนะนำว่าให้กดตัว edit in timeline เพราะว่าผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบเวอร์ชันเนี้ย100%อาจจะไม่อยากมีการแทรกการเสริมต่างๆ ให้ลองกด edit in timeline นี่มันก็จะเข้ามานะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นหน้าจริงจังแล้วสำหรับคนตัดต่อวิดีโอที่ทำจนคล่องแล้วนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์ให้เราไปตัดแก้ใส่เสียงเพิ่มเอารูปเข้าเอารูปออกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็นตัวมาตรฐานของการทำวิดีโอเนาะด้านซ้ายมือนะครับมันคือรูปภาพที่เราใส่ไปตอนแรกว่ามีหลายรูป เนาะตัวที่มอสเชียร์ให้ลองใช้เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัว Record ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเรากด Record เนี่ยจะเป็น Record หน้าจอหน้าเรา Record อะไรต่างๆ มันธรรมดาไปนะครับ ผมพามารู้จักตัว Text to Speech ตัวนี้จะเปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นเสียงนะครับ พอเรากด Text to Speech แล้วครับ ด้านขวามันจะมีให้เราเลือกว่าเราอยากได้ภาษาอะไรนะครับ อยากได้เสียงใครผู้ชายผู้หญิงเด็กเล็กคนแก่ต่างๆ อันนี้แน่นอนว่าภาษาอังกฤษมีให้เราเลือกเยอะ ภาษาไทยอาจจะมีสัก 3-4 เสียงนะครับ อาจจะเยอะประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะแบบเป็นหลายสิบเสียงเหมือนกับต่างประเทศเขานะครับอันนี้ผมก็ลองใส่ข้อความลงไปนะครับว่าผมอยากได้ข้อความเนี้ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันว่าของจริงนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง
ภาษาไทยคิดว่าน่าจะฟังออกแต่ไม่รู้เสียงจะเพราะแค่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง
ผมลองเปลี่ยนสำเนียงเป็นผู้ชายเผื่อตัวเลือกเอาไว้
แต่จริงๆ ก็มีเสียงผู้หญิงอีกเสียงให้เลือก
Not just Thai language, but also able to speak many more languages like English.
私は日本語も話せます。
我也會說中文。
Or speak with cheerful emotion.
Very slowly deep voice.
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะได้สำเนียงอื่น เสียงอื่น โทนเสียงอื่นๆ เสียงตื่นเต้นเสียงอะไรต่างๆครับ จริงๆ ภาษาอังกฤษ customize ได้เยอะมากๆ ภาษาไทย customize ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ตอนเราทำวิดีโอเองอะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทสัมภาษณ์ หรือว่าอยากจะพากย์เสียงทับเป็นภาษาอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถทำได้นะครับ เมื่อกี้เราได้เสียงแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาต่อตรงที่ตัว closed caption นะครับ ตรงนี้เนาะ เราให้เขาทำ transcribe media ไอ้เมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดเป็นเสียงหมดเลยนะครับ ผมอยากได้ subtitle นะครับ ผมก็เลือกก่อนว่า เอ๊ะ ผมจะเอาภาษาอะไรเป็นหลักนะครับ จริงๆ มันทำได้ทีละภาษาต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าตัวอย่างของมอสอะเมื่อกี้พูดไป 6 ภาษานะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยอาจจะมีแค่ 1 ภาษาเป็นภาษาหลักเนาะ ภาษาไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เลือกสักหนึ่งภาษานะครับ จากนั้นเนี่ยพอมอสกดปุ๊บ นี่ ผมจะได้วิดีโอนะครับที่มีซับไตเติลแบบสวยงามกลมกลืนนะครับ และก็ตรงเวลานะครับกับที่เราทำวิดีโอได้เลยนะครับ จริงๆ ผมอาจจะทำ 2 ขั้นตอนซ้ำซ้อนก็ได้ เช่นผมมีวิดีโอที่เป็นคนไทยพูดทั้งหมดเลยนะครับ มอสอาจจะให้มันทำซับไตเติลภาษาไทยมาก่อน จากนั้นนะครับมอสเอาซับภาษาไทยครับไปสั่งให้มันเปลี่ยนภาษาไทยเนี่ยอาจจะเป็นเอาไปแปลก่อนเนาะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วค่อยเอาภาษาอังกฤษนะครับมาสั่งให้มันพูดภาษาอังกฤษใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นตัวเลือกในการทำวิดีโอของเราเนาะทำให้เรามีข้อจำกัดในเรื่องของการทำภาษาเนี่ยน้อยลง เราถ่ายวิดีโอรอบเดียว ตัดต่อเรื่องภาพรอบเดียว แล้วมาเปลี่ยนเสียงเอาเป็นการพากย์ทับโดยที่ไม่ต้องจ้างนักพากย์มืออาชีพนะครับ ใช้ AI ในการช่วยพากย์แบบเนี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ในวันนี้เราได้เห็นแล้วเนาะเรื่องของ AI นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นเสียงนะครับเปลี่ยนเสียงให้กลายเป็นข้อความ Subtitle นะครับแล้วก็ตัว Product ของมันเองเนี่ยเสียงที่เราได้ใช้เนี่ยครับเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาภาษาอะไรเอาสำเนียงผู้ชายผู้หญิงคนแก่เด็กอะไรต่างๆสามารถเลือกได้หลากหลายนะครับและเด็กคนนั้นเองเนี่ยครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มได้ว่าให้เขาทำน้ำเสียงสดใสน้ำเสียงจริงจังหรือเปล่านะครับและกระทั่งเรื่องของความเร็วในการพูดนะครับเราสามารถปรับความเร็วของคนที่พูดได้ว่าพูดเร็วพูดช้าอย่างไรนะครับหรือแม้กระทั่งความเร็วของวิดีโอเองนะครับก็มีความสามารถในการปรับตรงส่วนนั้นได้เหมือนกันว่าเอาพูดเร็วพูดช้ายืดขยายหดมีความสามารถตรงนี้ให้ทุกคนได้ลองใช้ทั้งหมดเลยครับ